เร่งล่าสองคนร้ายถือปืนบุกชิงเงินสามล้านสามแสนบาทนะครับที่เพิ่งเบิกจากธนาคารกลางลานจอดรถห้างดังย่านพัฒนาการชิงเงินไปได้เนี่ยนะฮะจากการสอบปากคำผู้เสียหายครับเป็นลูกจ้างของบริษัทรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่นายจ้างให้ใช้มาเบิกเงินนี่นะฮะให้คุณผู้ชมดูภาพนะหลังจากที่เขานี่เดินลงมาจากธนาคารจริงๆจะเห็นได้ว่าแค่จากประตูธนาคารเนี่ยก้าวลงบันไดเพียงสองขั้นถึงที่จอดรถเลยนะฮะปรากฏมันมีคนที่เป็นคาดว่าเป็นคนร้ายเนี่ยนะครับนี่ฮะขณะที่กำลังเดินขึ้นคนร้ายสองคนบุกเข้าประชิดตัวด้านหลังแล้วก็ผลักผู้เสียหายไปในตัวรถนะครับแล้วก็ใช้ปืนข่มขู่แล้วก็ชิงเงินไปนะฮะบ่ายวันนี้ทางตำรวจมีการเรียกตัวผู้เสียหายแล้วก็เจ้าของบริษัทมาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสน.ประเวศครับเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดสอบปากคำแล้วห้าปากประกอบด้วยผู้เสียหายรปภ.ธนาคารแล้วก็คนที่มากับทางผู้เสียหายด้วยอีกสามคนนะครับผู้กำกับสน.ประเวศคาดว่าจะได้ตัวคนร้าย
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับเพราะว่าตีวงการก่อเหตุแคบลงมาแล้วคาดว่าน่าจะเป็นคนวงในที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจของผู้เสียหายครับ